น้ำท่วมแล้วพี่น้อง ฝนตก น้ำท่วมแท้แน่นอนครับ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับ ขณะนี้บ่ายสามโมงสี่สิบ แปดนาที น้ำท่วมแล้วครับเนี่ยท่วมทางแล้วครับ ขับเร็วบ่ได้เลยพี่น้อง เออ ครึ่งชั่วโมงครับไม่ไม่ครับ ท่วมซอยแล้วครับ โอ้โห อันนี้ก็ท่วมแล้วครับ พายุอหย่างน้อนี่เนาะ ขับเร็วไม่ได้เลย ท่วมแท้ๆ บ่ายสามครับ บ่ายสามโมงครึ่งครับ อำเภอนาโพธิ์ บุรีรัมย์บ้านคู ฝนตกไม่เห็นทางเลยพี่น้องเออ พายุอหย่างเนาะบัดนี้เนาะ คักขนาดเลย ฝนแห้งครับ